แล้วได้แล้ว ยังเว้ยต้องเขย่าพวกมาได้ใจไอ้พึ่งเวน มึงเล่นอย่างนี้เลยเหรอ
เหี้ย
มันเล่นได้มันก็ปากมึงอ่ะมึงก็ บอกเลย
ไอ้เหี้ยพึ่งไอ้เหี้ยพึ่ง
เชื่อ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 ทำอะไร
วันนี้
ได้แล้วบ้างเนี่ย เอ็งว่าได้ยัง
ก็คง
มาเปิดกันพี่ ไอ้เวนเรื่องไปอีกไอ้เวน เฮ้ยอะไรอ่ะ ช่างหัวมึงเลยสัตว์กูไม่สน
นั่ง พองเลย
แบบนี้ละมันคือแบบมันยังเป็นก้อนสองก้อนอยู่เลยมันหาครึ่งเลยพี่
เขย่าต่อไป
ลุ้นกันพร้อมยังว่าได้ยังวะ
ทำแล้ว
เฮ้ยอะไรอีกนิดนึงว่ะเฮ้ยแค่ขยับอีกสองสามอีกสักไม่กี่ทีก็ได้ละ เขย่าเขย่าเขย่าชักคิดว่าชักว่าวคิดว่าชักว่าวอะไรแบบที่นี่ คิดว่าเขย่าสเปรย์ไปเด็กแว้นด้วยเด็กแว้นชีชี เขย่าสเปรย์เขย่าสเปรย์โคตรฉีดเขย่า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 โคตรฉีดอีกอ่ะเขย่าเขย่าเขย่า
แกชอบเล่น
โอเคเห็นไหมขึ้นมาละ
เอ็งชอบเล่น GTA มากเลยเหรอวะ
ใช่ทำไมอ่ะ
เปิดเลย เปิดเลย ฉันมีเงินสัก20ไหม
กูมี100อ่ะทำไมอ่ะกูมี200กูรวย
ตะวันยืมเงินเขาไป10 บาท
เขย่าว่ะลุ้นลุ้นจะเป็นยังไงก่อนลุ้นกันถ่ายให้พระเจ้าลุ้นกันหน่อย
กูแชะ
ถ่ายไหมถ่ายคลิปอยู่ป่ะ
ถ่ายอยู่
ถ่ายอยู่ป่ะ พร้อมแล้ว แกกมาแกกมาพร้อมเปิดแล้ว โอ้ช็อกโกแลตล้นเลย
เชี่ย อะไรวะ
เฟลอ่ะ
ยังไงนี่คือ
เฟลอ่ะ
เหมือนขี้เลยอะ แกกเลย
กลายเป็นก้อนแค่ เนี่ยมากที่สุดคือก้อนแค่เนี้ยก็ยังดีอ่ะ พอแดกเลยเหรอ มือพี่มึงเลย
ด้วย
ไม่อร่อยอ่ะ
เมื่อกี้ไอ้บอยเก็บความหมวก เซลก็เลี้ยงอ่ะ เกือบโดนบอยขโมยหมวกแล้วหมวก
มัดอยู่นี่
หมวกมักอยู่ด้านหลังกระเป๋า
ตัดแดกไหม น่าขยับตั้งนานอ่ะแม่งเกือบพันกว่าครั้งอ่ะน่าขยับเนี่ยไม่ได้เราที่อะไรกันเลยน่าขยับเนี่ยคิดว่าจากว่าวอ่ะ เปิดว่าอ้าวชิบหายแล้วกู เป็นอย่างเงี้ย กินยังไม่ถึงพันครั้งเลยพวกเราเขย่ากัน คนมืดอ่ะ
ก้อนก้อนเล็ก
ก็ม.1 นี้ต้องยังไง
ๆยังเหลืออีกหลายก้อน
เดี๋ยวกูจะกลับละ